สวัสดีพี่น้อง อันมื้อนี้ยายทองมาจะพามาเบิ่งสวน สวนท้องต้นเดือนพฤษภานะคะพี่น้อง อันบักเชอรี่ก็กำลังเป็นหน่วยสีเขียวๆอยู่ แต่ว่าผักก็กำลังเริ่มปลูกนะคะ อันนี้มาฮอดฝรั่งเศสแล้วก็มาทำฮั้วทำสวนไว้จะกินในหน้าร้อนต่อไปนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ต้องปลูกผักปลูกหยังกินเอง พอปลูกได้ก็ปลูกได้นะคะ ของแพงเกินเหตุนะ น้ำมันแพงแพงแฮงนะคะพี่น้อง เชิญเบิ่งสวนได้นำกันเลยนะคะพี่น้อง เบิ่งสลัดกรีนโอ๊กแล้วพี่น้อง อันนี้กรีนโอ๊ก เว้าผิดเมื่อกี้นี่ อันนี้เรดโอ๊ก กอมันจะมากออุบาทว์อุบายแท้ เบิ่งสะออนสลัด เรดโอ๊ก อันนี้กรีนโอ๊ก แซ่บกรอบดีพี่น้อง ธรรมชาติ สลัดสวน ว่านะ อันนี้ก็ต้นมันฝรั่งกำลังขึ้น เนี่ย อันนี้เรดโอ๊กน้อยๆ อันนี้กอน้อยอยู่ ปาด หน่วยดกแท้ มันน่ะ ดอกมันไหนเป็นหน่วยมันนั่น เนี่ย โอ้โห สตรอเบอรี่กำลังติดหน่วย สตรอเบอรี่ธรรมชาติ เนี่ย เบิ่งสะออนนะพี่น้องเอ้ย ดอกอันนี้เป็นหน่วยออกมาบัดนั้น แต่หวานแซ่บดีแท้ รอจักแป๊บหนึ่ง อีกจัก 20 มื้อก็ค่อยสิสุกนะ สตรอเบอรี่ธรรมชาติจากสวน อันนี้ก็คือต้นอาร์ติโชกนะคะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ทันได้ขึ้นดอกนะคะ ดอกออกตุ้มๆ แล้วก็เป็นเกล็ดๆ คล้ายๆ ดอกบัวนะคะ ดอกบัวตูม แต่ว่าเวลานั้นก็ไปต้มกินนะคะ เป็นแทนสลัดได้นะคะ รสชาติจะออกคล้ายๆ พวกเนื้อสัตว์นะคะ มีโปรตีนสูง อันนี้ก็หน่วยแบล็คเคอเรนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังเขียวๆ อยู่น้อยๆ อยู่ ประมาณ มิถุนากรกฎานี่ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้จะเป็นเปลี่ยนออกเป็นสีดำออกม่วงนะคะ ตัวนี้ เวลาสุกแล้ว แล้วถัดมานี่นะคะ ถ้าเป็นแก่เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะพี่น้องนี่ ออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ กินแทนอันพริกน้ำปลาได้นะคะ หรือเกลือ เกลือพริกผงนะคะ หรือพริกป่นนะคะพี่น้องเนี่ย คือบักยมบ้านเฮานี่แหละ โอ้ยเนี่ย บักเชอรี่หน่วยเขียวๆอยู่ น้อยๆอยู่ คาดหวังว่าปีนี้มันสุก จะได้เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งนะ ปีกายนี่บ่ได้เก็บ ตอนสุกมาฝนตกมาใส่แตกเมิดเน่าเมิดบ่ได้กินจ้อย หวังว่าปีนี้จะได้เก็บ ให้แฟนคลับได้เบิ่งนะคะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งบักเชอรี่เมืองนอกจากต้นสดๆ